นายธาดาวัฒนปิยกุลนะครับ ประธานมูลนิธิเครือข่ายหมออนามัย สำหรับบทบาทในเรื่องของมูลนิธิเครือข่ายหมออนามัยเกี่ยวกับการลดการป้องกันอุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งนี้ เราก็จะมีกลไกการทำงานโดยที่ เราเป็นองค์กรที่ตั้งอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข แต่เราก็จะมีในส่วนของประธานภาค และก็ในส่วนของประธานเขต และก็ในส่วนของผู้ประสานงาน ในระดับจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องการสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ การที่จะมีวิธีการอย่างไร จะทำอย่างไรในการที่จะช่วย ลดอุบัติเหตุให้ เพื่อไม่ให้เกิด อุบัติเหตุโดยเฉพาะในท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ซึ่งเป็นช่วงที่มี การเดินทางสัญจร กลับภูมิลำเนาไปเยี่ยมญาติพี่น้องที่อยู่ที่จังหวัดของตัวเองเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ และโดยเฉพาะในเรื่องของสื่อต่างๆนะครับ แล้วก็ผ่านกลไก โดยที่ผู้ประสานงานของเราก็จะเป็น เจ้าที่สาธารณสุข ซึ่งปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วก็มีเครือข่ายอยู่ในแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ และก็แต่ละตำบล ก็จะใช้ในเรื่องขององค์ความรู้ รวมทั้ง สื่อสารในเรื่องของ การดำเนินงานว่า ทำอย่างไรจึงจะสามารถที่จะช่วยลดอุบัติเหตุ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายๆปี เราพบว่าส่วนหนึ่งก็เกิดจาก การปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมาย หรือในเรื่องของการที่จะดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพ ทำให้มีการพักผ่อนน้อย ซึ่งก็จะเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ในนามมูลนิธิเครือข่ายหมออนามัย ก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ที่ ให้ความร่วมมือในการที่จะนำสิ่งที่ได้สื่อสารออกไปนำไปสู่การปฏิบัติ เพราะว่าทุกคน ถือว่า อยู่ในช่วงการเดินทางนี้ถ้าปฏิบัติการปฏิบัติตัวถูกต้องก็จะมีส่วนที่จะช่วยให้ ลด ภาระลดอุบัติเหตุ ซึ่งเกิดจากปัญหาจากการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ ท้ายสุดนี้ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ในนามของ มูลนิธิเครือข่ายหมออนามัยด้วยความรักความห่วงใยประชาชนก็ขอให้ทุกท่าน เดินทางด้วยความปลอดภัยถึงที่หมายด้วยสวัสดิภาพ แล้วก็พบญาติพี่น้อง พบเครือญาติ แล้วก็ได้มีโอกาสได้แสดงความ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ รวมทั้งได้มีการร่วมกิจกรรมกับญาติพี่น้องท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญตลอด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับ